พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านเด้อครับเด้อ วันนี้เฮาไปไสสร้างแขกวันนี้
ครับไปเอาอาวุธอยู่ห้านครับผม
ก็ไปเอาอาวุธอยู่ห้าน
เครื่องไม้เครื่องมือไปถอดยางรถไถครับพี่น้อง
สิไปถอดยางรถไถเด้อพี่น้อง FC แฟนคลับ
บริการนอกสถานที่
นอกสถานที่ครับผม
วันเชียงหน่อยเนาะครับเนาะ
วันเครื่องน้อย นี่ล่ะไปกับรถคู่ใจ ช่างแขก รถนิสสันเด้อรถ
มาดาครับมาดาวิธี50 ตัวต่ำ
เพิ่น มาดา PT 50ครับผม เครื่องเงียบครับเครื่องเงียบดี FC แฟนคลับทุกท่าน นี่ผมไปเบิ่งเส้นทาง เดี๋ยวทางหลวงมาเห็นเดี๋ยวก็ต้องได้ตัดออกอีกแล้วผมถ่ายคลิปจังซี่ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ ผมซูมเข้าใกล้เด้อ นี่ซูมเข้าใกล้ๆแล้ว พี่น้อง FC แฟนคลับเบิ่ง การวิ่ง ตอนนี้เราเดินทางอย่างเดียว มุ่งสู่ อู่รถช่างแขกณ บ้านพอก เด้อพี่น้องเด้อ ว่าได้บอกกับ FC แฟนคลับเนี่ย
กำลัง สิพาอ้ายไส้ไป เอาอาวุธไปถอด ยางอยู่นอกสถานที่นอกพี่น้อง
อยู่นอกสถานที่ FC แฟนคลับเขาเบิ่งทั่วโลกเด้อ
สนใจก็ติดต่อมาด้วยครับ
ติดต่อมาเลยเด้อ
บ่ไปแต่นอกโลกครับผม
<laughs> นอกโลกบ่ไป
เย้
อยู่นอกโลกบ่ไปเด้อพี่น้องเด้อ
นอกโลกไปบ่ได้พี่น้องเลย
<laughs> ตอนนี้ก็มีข่าวกับแผ่นดินไหวแน่เนอนพี่น้องเนาะแต่สงสารเพิ่นแน่เฮ็ดจังได๋เนาะครับเนาะ
ขอแสดงความ
ขอแสดงความเสียใจนำเด้อ
เสียใจกับ ญาติ ผู้ทุกคนแล้วก็พี่น้องที่ยัง
เว้าแต่ละคนก่อน
ติดอยู่ใน
ในซากตึก
ซากตึกนะครับก็ขอให้ คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาให้ แคล้วคลาดแล้วก็รอดแล้วก็ได้ค้นหาขึ้นมาให้เบิดทุกผู้ทุกคน
ครับผมครับผม
แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับหน่วยงานที่เพิ่น ไปซอยกู้ซากเนาะครับเนาะ
บ่เอ่ยนามเพิ่นดอกเนาะว่า
ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนล่ะครับ
ครับผมครับผม
ทั้งทีมหมอทีม แพทย์ทีมอาสา
ครับผม
ทุกทีมล่ะครับที่เพิ่นเข้าไปซอย
ครับครับ
ผมครับพี่เทพก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจครับผม
เป็นหนึ่งกำลังใจซอยเด้อครับเด้อ
ครับผม เอาใจซอยครับพี่น้อง
ใจซอยครับผม
ที่ติดอยู่ในซากก็ขอให้
ปลอดภัยเนาะครับเนาะ
ยั งมีชีวิตอยู่นะครับ
ครับผมครับผม
ก็ ขอให้แบบว่า ให้รอดปลอด